นั่งสมาธิเสร็จก็มีมาอีกหลายท่านเลยเนาะก็เจริญพรทุกท่านนะครับ หรือสิว่ามีท่านใดมาคุณโยม จิดาภาเจริญพรนะ คุณโยมวลักษณา โยมแพท ไอ บี เอส อ่า อ่าคุณครูใหญ่นะพักมาแล้วเจริญพรจ้า คุณโยมปัตตานีเอ็มมอ พระอาจารย์พิเชษถวายความเคารพนะครับ แล้วก็คุณโยมอิงครัตน์ เจริญพรคุณโยมแทนร้อยเอ็ด เจริญพรทุกท่านนะครับที่เข้ามาเจอกันนะครับ ก็ฟังฟังไปก็เช่นเคยนะช่วงนี้ก็ช่วงค่ำแล้วนะแสงแสงที่มีนี่ก็ อ่าถ้าแสงแสงในห้องนี้คือนั่งยนั่งอยู่ตรงจุดรับโยมที่อาคารพระผู้ประมาณนะครับ ก็จะมีแค่แสงเหลืองๆเนาะเป็นแสงที่ไม่ค่อยสว่างแต่ว่าก็มีแสง แอล อี ดี ก็ส่องนานนิดนึงเนาะหน้าหลวงพี่อาจจะค่อยๆ อ่าค้ำๆแปลกๆเหลืองๆเนาะ <laughs> ก็เป็นธรรมดานะเป็นธรรมดาแต่ว่าเอาใจใส่สว่างแล้วกันนะครับวันนี้ก็เป็นโอกาสที่ดีนะครับที่มาเจอกันเหมือนที่คุยไปในช่วงต้นชั่วโมงนะครับ ก็อยากให้มาอย่างเงี้ยทุกวันพระนั่นแหละ แล้วก็เป็นโอกาสดีเป็นเหมือนเป็นจุดหนึ่งที่เราจะเป็นจุด checkpoint ในการ ดึงใจของเรากลับเข้ามาอยู่ในตัวนี้แหละ คือในแต่ละวันเนี่ย ถ้าเราเทียบเปอร์เซ็นต์นะระหว่างใจออกไปนอกตัวกับใจอยู่ในตัวเนี่ย ปกติทั่วไปเนี่ย คิดว่าไหนมันมากกว่าเออ ลองพิมพ์ดูซิ ใจออกไปนอกตัวกับใจอยู่ในตัว ในระหว่างวันเนี่ย อันไหนมากกว่าถ้าใจอยู่นอกตัวพิมพ์หนึ่ง ถ้าใจอยู่ในตัวพิมพ์สอง อ่าหนึ่งหรือสองมากกว่ากัน อ่าลองพิมพ์พิมพ์มานะครับพิมพ์มาพี่อ่าน อ่านข้อความอ๋อหนึ่ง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 เห็นไหมเห็นไหมทุกคนบอกหนึ่งหมดเลยเนาะ นั่นแหละครับ หนึ่งหมดเลยเห็นไหม แล้วยังไงล่ะครับ เพราะใจอยู่ในใจอยู่นอกตัวเนี่ยก็จะเลยมีปัญหาไง เพราะยังไงเอ่ย สิ่งนอกตัวเนี่ยหรือแม้กระทั่งร่างกายเรานี่เนาะร่างกายเรานะ มันยัง มีความไม่มั่นคงอยู่ มีความเขาเรียกว่ามีความที่จะเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา หรือหน้าที่การงานเนี่ยมันก็มีความไม่ได้ดั่งใจ แล้วเมื่อใจไปอยู่กับสิ่งพวกนั้นมากเนี่ยไปอยู่ด้วยความหวังเนาะ มันก็เกิดจะเกิดความคาดหวังแน่นอนถ้าเกิดมาไม่ได้ดังหวังมันก็มีความผิดหวังไม่ว่าจะเป็นหน้าที่การงานหรือเป็นผู้คนต่างๆ หรือแม้กระทั่งสิ่งของที่มันไม่มีชีวิตเนี่ย วันใดวันหนึ่งมันอาจจะสูญหายวันใดวันหนึ่งมันอาจจะสูญเสียไป เราก็จะเกิดอาการที่เรียกว่าผิดหวังเข้ามาแล้วมันก็จะติดอารมณ์ที่ไม่ดีต่างเข้ามาด้วยเช่น ความ เสียใจความเศร้าความโกรธความขุ่นเคืองอะไรเนี่ยมันก็จะติดเข้ามาในใจคราวนี้มันใจมันก็จะเริ่มไม่สบายใจกลายเป็นทุกข์ใจขึ้นมา ฉะนั้นแล้ววิธีแก้ก็ต้องทำตรงข้ามนี่แหละ เราต้องนึกเสมอว่าเมื่อใดก็ตามที่เราเอาใจไปข้างนอกเนี่ย มันก็จะมีความสุ่มเสี่ยงที่จะเจอกับ อารมณ์ที่มันจะแย่อยู่ตลอดเวลา แต่ถ้าเกิดเราทำตรงข้ามคือทำใจของเรากลับมาอยู่กับตัวเนี่ย มาอยู่กับธรรมะภายใน มาอยู่กับภาพพระพุทธเจ้าที่เรานึก มาอยู่กับ ภาพ หลวงปู่หลวงพ่อคุณยาย หรืออยู่คำภาวนาอยู่กับลมหายใจเนี่ย มันก็จะได้สิ่งตรงข้ามกับที่เราเอาใจไปข้างนอกนะครับ มันเป็นอย่างนั้นแล้วก็เป็นเช่นนี้ด้วย ฉะนั้นนักปฏิบัติธรรมเนี่ยแม้เขาแม้เขาไม่ได้บวชนะครับ แม้เขาไม่ได้บวชแล้วก็ทำธุรกิจอะไรต่างๆ หรือทำหน้าที่ทำงานอะไรต่างๆเนี่ย เขาจะมีเคล็ดไม่ลับอยู่ นะเขาจะมีเคล็ดไม่ลับคือเขาจะแบ่งเวลาในการปฏิบัติธรรมด้วย คุณยายท่านสอนว่า ถ้า นั่งสมาธิน้อยเนี่ยอุปสรรคก็จะมาก นั่งสมาธิน้อยอุปสรรคก็จะมาก ถ้านั่งสมาธิมากอุปสรรคก็จะน้อย มันจะตรงข้ามกันอย่างนี้ตลอดเนี่ย คือบางคนเนี่ยไปเจออุปสรรคแล้วก็ยังไงเอ่ยไปแก้ด้วยการ ไปเครียดทับทวีความเครียดแล้วก็แผ่ความเครียดไปให้กับคนรอบข้าง กลายเป็นว่าปัญหานั้นน่ะแก้ลำบากยิ่งแก้ยากเข้าไปอีก แต่ถ้าเกิดนักปฏิบัติธรรมนักสร้างบารมีเจอปัญหา เบรกเวลานิดหนึ่ง ในระหว่างวันช่วงไหนก็ได้ มาสักสามสิบนาทีสักชั่วโมงหนึ่งเนี่ยอยู่กับตัวเอง นั่งหลับตาไปเปิดเสียงหลวงพ่อนำนั่งไปจะหลับบ้างเมื่อยบ้างฟุ้งบ้างก็ไม่เป็นไร ทำไปอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยแล้วออกไปแก้ปัญหาปรากฏว่าปัญหามันจะแก้ง่ายมากเลยเพราะไงครับเพราะว่าเรากำลังไปแก้ตรงที่มันเป็นต้นเหตุแห่งปัญหาจริงๆต้นเหตุแห่งปัญหาและที่จริงๆเนี่ยมันก็เกิดจากสองส่วนแหละหนึ่งคือบาปมันส่งผล สองบุญไม่พอ บาปมาส่งผลบุญไม่พอที่มันอยู่ในฉากหลังอีกทีหนึ่งฉากหลังในฉากหลังเนี่ย ที่บอกว่ามนุษย์เราเป็นหุ่นเชิดนี่แหละก็เป็นตรงตรงส่วนนี้นะครับฉะนั้นเราก็ไปเติมบุญตรงนี้มาอย่างน้อยถ้าเกิดเรายังไม่มั่นใจเรื่องบุญเรื่องบาปเนี่ยเอาง่ายๆคือถ้าเกิดเรานั่งสมาธิมีสติเนี่ย เราก็จะมีความนิ่งพอที่จะมองเห็นปัญหาที่มันเกิดขึ้นมาแล้วเราก็จะรู้ว่าเราจะไปคุยกับใครเราจะพูดใครจะพูดเขาอย่างไงแล้วจะแก้อย่างไรไปได้ทีละขั้นทีละเปาะทีละเปาะนะครับ นี่ก็เป็นสิ่งข้อดีๆที่เกี่ยวกับเรื่องของสมาธิซึ่งก็จะคล้องกับนิทานที่หลวงพี่จะเอามาเล่าสู่กันฟังเนาะก็ต้องบอกว่านิทานเรื่องนี้ก็ไปเล่าใน Clubhouse แล้วเนาะแต่ใน Clubhouse เนี่ยเขาไม่เห็นภาพเนาะหลวงพี่ก็ทำเป็นภาพการ์ตูนนี่แหละก็เพิ่งทำเสร็จเมื่อเมื่อสักครู่ก่อนจะลงมานะครับคือหลวงพี่จะเทศซูมเนี่ยเรียกว่าจะต้องเผื่อเวลาไว้หนึ่งชั่วโมงเลยต้องมาต่ออุปกรณ์มาเช็คสัญญาณนะครับครั้งที่แล้วรอบที่แล้วเนี่ยก็บอกว่ามีปัญหาเรื่องสัญญาณมือถือนะตอนนี้ได้ซิมมาซิมกับเราเตอร์มาใหม่นะก็เรียกว่าแรงพุดปี๊ดเลยนะเออสบายมากเลยตอนนี้นะครับอ่ะคราวนี้เดี๋ยวหลวงพี่เปลี่ยนฉากนิดนึงเนาะ อืม นิทานเรื่องนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรเหรอลองดูเนาะเผื่อผู้ปกครองจะเอาไว้เล่าให้ลูกหลานได้นะอ่ะขึ้นนะเห็นกบไหมครับใครเห็นกบยกมือขึ้นครับเห็นกบไหม เห็นนะครับเห็นกบนะครับโอเคนิทานเรื่องนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับกบนะครับณ ป่าแห่งหนึ่งครับมีลานหญ้ากว้างๆ อยู่ที่หนึ่งอยู่กลางป่าเลยไอ้ตรงลานหญ้าเนี่ยเป็นที่อาศัยของของกบอยู่หลายตัวเลยมีกบเป็นร้อยๆตัวเลยมันก็กระโดดหากินนี่แหละ ทุกวันนี่ก็หากินปกติสุขนะครับแต่มีอยู่วันหนึ่งเนี่ยมีเจ้ากบสองตัวเนี่ยเผลอหล่นลงไปในหลุมลึกครับ หลุมลึกในขณะที่ว่ากระโดดขึ้นมาเนี่ยยากแล้ว นะยากและกบทุกตัวเนี่ยที่เห็นเจ้ากบสองตัวนี้ตกไปเนี่ยมันก็กระโดดกระโดดกระโดดมาอยู่ตรงขอบหลุมนะครับแล้วก็ชะเง้อหน้ามามอง เจ้ากบสองตัวที่หล่นลงไปเนี่ยมันก็ยังไงครับมันก็พยายามกระโดดนะพยายามกระโดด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  แต่ปรากฏว่าโดดเท่าไหนมันก็ไม่ถึงครึ่งหลุมสักทีหนึ่งเพราะหลุมมันลึกมาก นะครับไอ้กบข้างบน เห็นกบสองตัวกระโดด ไอ้ข้างบนก็พูดมาเลยครับบอกว่าเอ้ยเจ้าสองตัวเนี่ยอย่าพยายามกระโดดเลย โดดมาไงก็กระโดดไม่ถึงหรอกเจ้าเนี่ย ต้องตายอยู่ในหลุมนี่แหละ โอ้กบมาหลายสิบหลายร้อยตัวก็พูดอย่างนี้ตลอดแล้วต่างก็แวะเวียนกันมาชะเง้อชะโงกหน้าแล้วก็พูดประโยคเดียวกันตลอดเลยครับว่าทำไม่ได้หรอกทำไม่ได้หรอกเดี๋ยวเจ้าก็ตายเองแหละพูดอย่างนี้ไปเรื่อยจนกระทั่งกบตัวหนึ่งเกิด ถอดใจครับ ถอดใจแล้วก็เรียกว่าอ่ายอมนะครับยอมตรอมใจตายครับ นะฮะวิญญาณหลุดจากร่างไปเลยนะครับก็เหลือไอ้กบตัวหนึ่งไอ้กบตัวนี้ก็ยังไม่หยุดนะครับ ยังไม่หยุดกระโดดนะครับโอ้แปลกมากเลยเนาะ กบตัวที่มากับมันก็หยุดกระโดดแล้วก็ตายไปแล้วแต่เจ้าตัวนี้ยังไม่หยุดนะครับ เจ้ากบตัวนี้ยังไม่หยุดกระโดดมันก็หยุดคิดแป๊บหนึ่งครับเอ๊ะเรากระโดดมาตั้งนานแล้วเนี่ยมันก็ไม่ถึงครึ่งหลุม จะทำไงดีเนาะ จะทำยังไงดีอ๋อเอาอย่างนี้แล้วกันในเมื่อมันกระโดดไม่ถึงครึ่งหลุม เราก็กระโดดเท่าที่กระโดดได้ก่อน ว่าแล้วเจ้ากบตัวนี้นะครับ นะก็กระโดดไป ที่ผนัง ตามที่ความสูงมันกระโดดได้ ไอ้ข้างบนก็พูดเหมือนเดิมเลยไอ้ข้างบนบนปากหลุมไอ้เพื่อนกบอ่ะก็บอกโอ๊ยอย่าพยายามเลยขึ้นมาไม่ได้หรอกเจ้าก็ต้องตายเหมือนเจ้าตัวนั้นนั่นแหละ นะฮะแช่งกันอย่างนั้นเลยนะครับแต่ปรากฏว่าไอ้กบในหลุมมันก็ไม่ยอมที่จะ ไม่ยอมแพ้นะครับมันกระโดดขึ้นมาแล้วมันก็โดดไปอีกฝั่งหนึ่งนะชิ่งไปชิ่งมานะครับสุดท้ายมันก็โดดพุบขึ้นมาจนกระทั่งสามารถที่จะ พ้นจากหลุมลึกนี้ได้แล้วก็มาอยู่ท่ามกลางฝูงกบครับ ฝูงกบก็มาลายล้อมครับแล้วก็ต่างมาถามครับว่าเอ้ย ทำไมเจ้าถึงกระโดดขึ้นมาได้ยังไงเนี่ยเจ้าทำได้ยังไงเจ้าเอากำลังใจมาจากไหน แต่ปรากฏว่ากบที่สามารถขึ้นมาจากหลุมได้เนี่ยก็ นิ่งๆเฉยๆครับไม่ยอมพูดไม่ยอมจาครับ เผอิญครับมีเพื่อนเจ้ากบตัวนี้ครับได้มาบอกกับกบทุกตัวว่าเออเนี่ยเพื่อนของเพื่อนของมันเนี่ย เป็นกบหูหนวก ไม่ได้ยินที่พวกเจ้าคุยหรอกว่าคุยว่าอะไร นะว่าแล้วเพื่อนกบก็เลยทำภาษามือคุยกับเจ้ากบที่สามารถขึ้นจากหลุมได้ครับ เลยได้ความว่าเนี่ยที่ขึ้นมาได้เนี่ยพอเห็นพวกกบทั้งหลายเพื่อนกบทั้งหลายเนี่ยชะโงกหน้าไปนะเหมือนมาให้กำลังใจออกเสียงเชียร์กันใหญ่เลยเราก็เลยมีกำลังใจจนกระทั่งสามารถขึ้นมาจากปากหลุมได้นะครับก็เป็นอย่างนั้นไปนะครับนิทานเรื่องนี้จบแล้วจบแล้วใครได้ข้อคิดอะไรบ้างเอ่ยอ่าใครได้ข้อคิดอะไรบ้างครับ <laughs> อ่ามีไหมมีไหมมีใครอาสาข้อคิดไหมครับ TikTok เออ เดี๋ยว นิทานเรื่องนี้จบแล้ว <laughs> ลืมกดเอฟเฟกต์นะครับว่าจะหัดใช้เอฟเฟกต์บ่อยๆนะครับเอฟเฟกต์เสียงเนาะ นิทานข้อนี้ก็มีข้อคิดนะครับก็หลวงพี่ก็สรุปสั้นๆนะครับ คืออันเนี้ย ก็มีมุมมองหนึ่งคือ เนื่องด้วยว่าที่เป็นกบหูหนวก เหมือนกับเรานี่แหละทำอะไรก็ตาม มันจะมีทั้งคนเชียร์และคนแช่ง มาวัดเนี่ยถามว่ามีมีคน มีคนเห็นด้วยก็มีมีคนไม่เห็นด้วยก็มีนะจะไปวัดทำบุญเนี่ยนะ จะไปใส่บาตรเนี่ยก็มีคนเห็นด้วยแล้วก็มีคนไม่เห็นด้วย จะทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันก็จะมีสองทางหมดแหละ เป็นสิ่งนี้สิ่งที่พระพุทธเจ้าท่านเรียกว่าโลกธรรมนี่แหละ ฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าเราคิดว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยมันเป็นบุญเป็นกุศลเป็นบารมีเป็นความดีเป็นสิ่งที่ถูกต้อง เป็นหน้าที่การงานที่ควรทำเราก็ทุ่มเททำไปเลยครับ นี่คือข้อคิดแรกนะครับข้อคิดที่สองก็คือยังไงครับ เห็นไหมครับกบมันกระโดดชิ่งปึ๊บปึ๊บปึ๊บหมายความว่าไงครับปัญหาใหญ่ๆบางเรื่องเนี่ยมันไม่สามารถถูกแก้ด้วยกระบวนการ ทีเดียวจบ เช่นปัญหาระดับประเทศอย่างเงี้ย จะทำไงให้ประเทศไทย รอดพ้นจากโควิด <laughs> ตีโจทย์มาอย่างเงี้ย มันไม่มีวิธีการเดียวแล้วจะจบทั้งประเทศไม่มีนะครับมันก็จะมีวิธีเล็กวิธีน้อยที่เอามาเป็นจิ๊กซอว์ต่อกันเหมือนกับเจ้ากบนี่แหละมันกระโดดชิ่งไปชิ่งมาชิ่งไปชิ่งมา แต่จะมองเห็นวิธีการแก้แก้ไขที่เป็นท่อนเล็กๆเป็นช่วงเล็กเขาเรียกว่าช่วงแห่งความสำเร็จนี้ได้เนี่ยมันต้องเกิดจากการที่ต้องหยุดนิ่งก่อนคือเจ้ากบตัวนี้มันหยุดนิ่งแล้วมันก็คิดก่อน ว่ามันกระโดดเต็มที่เนี่ยมันไม่ถึงครึ่งหลุมหรอก พอมันนิ่งมันเลยได้คิดไงพอมันคิดมันก็คิดได้พอคิดได้ก็ทำได้ถูกต้องก็เลยกระโดดทีละท่อนทีละท่อนไปฉะนั้นครับปัญหาทุกปัญหาเรามีทางแก้ไขหมดขอแค่ทำใจของเราให้นิ่งๆนิ่งๆสวดมนต์ไว้สวดธรรมจักรไว้นั่งสมาธิไว้แผ่เมตตาไปทำใจของเราเนี่ยให้มั่นคงนะครับแล้วก็เราจะมองเห็น กระบวนการแก้ปัญหาเนี่ย เป็น ช่วงๆไป เราจะเก็บเกี่ยวความสำเร็จเป็นช่วงๆไปจนกระทั่งความสำเร็จเนี่ยมันมาต่อกันต่อกันเรื่อยๆ หรือเหมือนกับการปฏิบัติธรรมครับเราต้องเก็บความสบายเป็นช่วงๆไป นั่งสมาธิต้องสบายครับพอเรานั่งสบายร่างกายสบายใจสบายเสร็จแล้วเราทำต่อไปเรื่อยๆพอไปถึงจุดหนึ่งเราเริ่มไม่สบายเราก็ต้อง set zero ปรับร่างกายใหม่ปรับใจของเราใหม่แล้วก็อยู่กับความสบายไปเรื่อยๆ แล้วพอถึงจุดที่มันเริ่มตันแล้วก็เริ่มใหม่ กลายเป็นว่าเราเริ่มเชื่อมต่อความสบายไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆในหนึ่งรอบเราก็จะสามารถมีชั่วโมงที่เรานั่งแล้วสบายเนี่ยได้มากขึ้นแล้วเราก็จะมีความรู้สึกว่านั่งสมาธิเนี่ยดีจังเลยนั่งแล้วสบายนั่งแล้วมีความสุขมันก็จะเป็นกำลังใจให้เราเนี่ยได้นั่งสมาธิต่อไปเรื่อยๆตรงนี้นี่สำคัญนะครับก็ช่วงเข้าพรรษานี้ก็คงฝากเอาไว้เนาะเอาละช่วงท้ายมีใครมีคำถามไหมครับ มีคำถามก็พิมพ์มาเนาะหรือจะยกมือขึ้นมาถามก็ได้นะครับ โอ้ ดีจังเลยนะครับที่มาเจอกันเนาะก็คงประมาณนี้นะครับ ก็คงสมควรแก่เวลานะครับประมาณนี้วันนี้ก็วันพระอย่าลืมนั่งสมาธิเยอะๆเนาะรักษาสุขภาพให้ดีนะครับรักษาใจให้ผ่องใส นะยิ้มง่ายไหว้ก่อนนะครับทุกคนคือเพื่อนร่วมเกิดแก่เจ็บตายนะครับเราไม่ควรจะไป นึกโกรธเคืองใครครับเราทุกคน มี เป้าหมายเดียวกันคือการสั่งสมบุญการทำพระนิพพานให้แจ้งเนาะ ตรงนี้นี่เป็นสิ่งที่เราจะต้องตอกย้ำนะครับ หรือง่ายๆครับในหนึ่งวันทุกๆวันจับความดีของคนรอบตัวของเราให้ได้มองคุณงามความดีของสิ่งต่างๆให้เห็นแล้วชีวิตของเราเนี่ยเราจะมีความรู้สึกว่าโลกใบนี้น่าอยู่ในทุกๆวันมีความสุขในทุกวันก็ขอฝากเอาไว้นะก็ขอเจริญพรทุกท่านนะครับ อ่าถู ก็เดี๋ยวบูชาพระกันนะครับ ตั้งใจบูชาพระพร้อมกันเลยนะครับ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ พุทโธเมนาโถพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ ธัมโมเมนาโถพระธรรมเป็นที่พึ่งของเรา สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ สังโฆเมนาโถพระสงฆ์เป็นที่พึ่งของเรา โอเค ก็ขอขอบอ่าอ่า อ่าลองใส่อยู่น้ำกล่าวใช่ไหมครับ เชิญจ้ะ
ตั้งใจกราบพระอาจารย์พร้อมเพรียงกัน สา
สาธุอ่าขอเจริญพรโยมแม่สามเณรนาบุญเนาะเพิ่งเห็นนะครับ คุณโยมนิสรัตน์นะครับเจริญพรโยมทุกท่านนะครับกราบขอบคุณพระอาจารย์ทุกรูปนะครับที่เข้ามานะครับก็ขอเสียงปรบมือให้ทุกท่านเลย <laughs> เจริญพรไว้เจอกันใหม่ในวันพระหน้านะครับอ่าขอเชิญพิธีกรต่อได้เลยนะครับหลวงพี่ขออนุญาตออกก่อนนะครับขอบคุณมากเลยนะครับขอบคุณน้องๆทีมงานทุกคนนะครับ